สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับบริษัท ARM CORPORATION จำกัดค่ะ วันนี้นะคะนาก็จะมาแนะนำวิธีการใช้สวิตช์ No Touch ที่เป็นสแตนเลสนะคะ สวิตช์ตัวนี้ก็จะมีทั้งแสดงสัญญาณไฟนะคะ เป็นสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะคะ อันนี้สามารถที่จะติดตั้ง ในวงกบได้เลยสำหรับพื้นที่ที่ มีจำกัดนะคะแต่ว่าอันนี้เป็น No Touch ที่ต้องเดินสายเนาะ ช่างจะมีวิธีการ แต่ละตัวเนี่ยจะมีวิธีการใช้งานยังไงนะคะ ไปรับชมคลิปกับวิศวกรได้เลยค่ะ
นี่นะครับเป็นตัว No Touch นะครับ อันนี้จะเป็น No Touch ทรงกลมแต่จะเป็นตัวเล็กนะครับ อันนี้เป็นตัว touch แบบเป็นตัวแตะนะครับ เป็นตัวสัมผัส พอแตะปุ๊บก็ อุปกรณ์จะเปิดเหมือนกันนะครับ แต่นี้เป็นตัว No Touch ที่ขนาด พอดีกับเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ที่จะไม่ใหญ่กว่าเฟรมอลูมิเนียมเราสามารถยึดกับเฟรมอลูมิเนียมได้เลย ตัวนี้เราสามารถใส่กล่องกันน้ำได้นะครับ ตัวนี้ เราหรือว่าเราอยากติดด้านนอกแล้วเราใส่กล่องกันน้ำแนะนำตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้งานได้ครับ อันนี้ก็ไฟจะมีสองสีนะครับ จะมีสีฟ้า กับสีเขียวนะครับ ถ้าสีเขียวปุ๊บประตูก็จะเปิดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Light Touch นะครับ เราแค่แตะไปนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงครับ ถ้าเป็นสีแดงค้างนี้ประตูจะเปิดค้างครับพอเราปล่อยเป็นสีเขียวประตูก็จะปิดครับ ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็จบแล้วนะคะกับคลิปสวิตช์สแตนเลส No Touch นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสามารถสั่งซื้อได้กับทางบริษัท ARM CORPORATION จำกัดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ